ช่วง7ประจัญบาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเฮียน็อตออกอากาศต่อเนื่องกันอีกวันเลยครับกับ7ประจัญบานวันนี้เรามาดูคู่ลอนดอนดาร์บี้ ระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับเมื่อช่วง ต้นฤดูกาลเชลซีบุกไปชนะอาร์เซนอลได้มาก่อนแล้วนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมคราวนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองบ้างแต่วันนี้สภาพการของเชลซีที่มี ราฟาเอลเบนิเตสคุมทัพนั้นน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาเล่นในบ้านกดดัน ทำให้พวกเขามีฟอร์มที่แย่กว่าเวลาเล่นนอกบ้านโดยเฉพาะยิ่งล่าสุดเห็นได้ชัดเลยครับว่าไม่สามารถเอาชนะทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันได้ถือว่าเสียหายมากแต่ถ้าพูดถึงสภาพตัวผู้เล่นพวกเขาพร้อมนะครับตัวหลักๆทั้งเอเดนอาซาออสการ์แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตารวมทั้งเดมบ้าบาที่กำลังเข้าฟอร์มนะครับส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์ชั่วโมงนี้ออกนอกบ้านประทานโทษครับเชื่อใจไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแนวรับก็จะไม่มีโรลองกอสเซนี่ที่ติดโทษแบนด้วยเพราะฉะนั้นสู้ยากครับที่สำคัญอาร์เซนอลเองนั้นตัวผู้เล่นที่จะมีให้หมุนเวียนมีน้อยกว่าเชลซีแล้วเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้อย่างนี้เชลซีอาจจะเล่นไม่ดีในบ้านที่ผ่านมาแต่วันนี้ น่าจะเป็นโอกาสที่เชลซีจะคว้า3คะแนนเต็มเป็นการชนะเหนืออาร์เซนอลแบบไปกลับในฤดูกาลนี้ครับคอยดูกันครับ
7ประจัญบานกับโทนคุงในช่วงนี้ฮะจะพูดถึงเกมระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะฮะเชลซีมีแมตช์กลางสัปดาห์สะดุดเสมอเซาท์แฮมป์ตันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-2 บอมหน้าเคกะโหลกนำกันตั้ง 2-0 นะมาเจอกับอาร์เซนอลซึ่งนัดที่แล้วก็ฟอร์มไม่ดีเล่นในบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 0-2 โรลองกอสเซนี่จะโดนแบนด้วยเชลซีพอได้เดมบ้าบามาก็ทำให้เฟร์นันโดตอเรสนี่ต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองเพราะเชลซีเล่นกองหน้าตัวเดียวเล่นในระบบ 4-2-3-1 อยู่แล้วนะฮะก็ประตูก็ปีเตอร์เช็คกองหลังนี่ก็ น่าจะเป็นทางด้านของเกลลี่เคฮิลจับคู่กับดาวิดลุยอ่ะดาวิดลุยมีอยู่พักหนึ่งไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับแต่หลังๆเนี่ยพอแลมพาร์ดกลับมาก็จับคู่กับรามิเรสได้จะถอยลุยมายืนเป็นตัวเซนเตอร์ฮาฟนะฮะโดยแบ็คขวานี่อาจจะเป็นทางด้านของเซซ่าแอสปิลิเกต้าแบ็คซ้ายอาจจะเป็นทางด้านของแอชลีย์โคเหมือนเดิมหรือไม่ก็จะมีบราซิลสลาฟอิวานโนวิชมายืนเซนเตอร์ไอ้ดาวิดลุยก็หลุดไป นะฮะแต่หน้าเป้าเนี่ยเชื่อว่าน่าจะใช้เดมบ้าบาต่อนะครับขณะที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีกอสเซลนี่แพรมาเตสเกอร์น่าจะได้จับคู่กับโทมัสแฟร์มาเล่นก็พอๆคุณภาพนะฮะแจ็ควิลเชียร์ก็ถือว่ากำลังฟอร์มดีนะเป็นนักเตะที่น่าจับตามองในช่วงนี้ก็จริงนะฮะรวมถึงทริโอวอลคอตแต่ว่าโดยรวมแล้วครับเล่นกันแหมเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะผมว่าเกมนี้มันดุเดือดแต่สุดท้ายเนี่ยนะถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมเลือกว่าเจ้าถิ่นเชลซีครับน่าจะเป็นฝ่ายกำชัยไปได้มากกว่านะฮะฝันถงมาที่เชลซีครับ
สวัสดีวันอาทิตย์ครับ โกหกกันเนี่ย <laughs> นะฮะวันนี้วันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ายังชุดเดิมครับบ้านช่องไม่อยากกลับนะฮะมีอาการโรคเดียวกับเซอร์เล็กเฟอร์กูสันครับที่เหตุผลที่ท่านเซอร์เนี่ยไม่ยอมเลิกจากการคุมทีมเพราะรำคาญเมียแน่เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่ The Bridge ครับ Stamford Bridge เชลซีนะครับทีมนิ้งหน่องประจำฤดูกาลนี้นะฮะจะเล่นในบ้านทำศึกลอนดอนดาร์บี้ครับเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับสองทีมนี้เนี่ยเกือบจะได้มาสู้กันเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ในกรณีที่เชลซีเนี่ยเกือบจะได้ไปสนามแถวๆรถไฟนะฮะตอนนั้นเนี่ยผมไปพักตอนโอลิมปิกเนี่ยใกล้กับที่เชลซีเข้าไปบิดมากเลยสุดท้ายไม่ได้นะครับ เชลซีเล่นในบ้านในยุคของราฟามา6เกมครับชนะแค่เกมเดียวพอเล่นนอกบ้านเนี่ย7เกมชนะมา6ครับตอนนี้ทำเรื่องไปยังพรีเมียร์ลีกแล้วนะฮะที่จะขอเล่นนอกบ้านอย่างเดียวเขาไม่อยากเล่นในบ้านแฟนบอลก็ไม่ยอมเข้ามาแต่วันนี้ต้องเข้ามาเยอะเพราะเป็นเกมใหญ่เจอกับอาร์เซนอลซึ่ง เป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ยากต่อการคาดเดาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีปัญหาในกรณีของผู้เล่นตัวสำคัญอย่างทีโอ วอลคอตซึ่งณเวลานี้เนี่ยสัญญายังไม่ลงตัวนะฮะก็เขาขอ100,000ต่อเขา 99,000 ครับมันก็น่าด่าอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ซะ เกมที่ต้องบอกว่าสูสีจริงๆนะเล่นกันเร็วฟุตบอลเล่นบนพื้นนะฮะ speed ball จะอยู่ที่อาร์เซนอลครับแต่ว่าจังหวะในการขึ้นเกมที่ชัดเจนกว่าจะอยู่ที่เชลซี เกมนี้ผมคิดว่าราฟาเอลเบนิเตสไม่ควรแล้วครับที่จะแพ้เพราะฉะนั้นอย่างน้อย1คะแนนต้องมีเผลอๆเนี่ยลุ้นได้ถึง3คะแนนเพราะฉะนั้น เชียร์เชลซีครับ
7 ประจัญบาน
บอกว่าเป็นฟุตบอลบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจน่าติดตามชมมากๆนะครับผมป๋องกพลทองพลับนะฮะมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่า1ใน7ประจัญบานวันนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ใหญ่ที่จะเตะกันก็คือระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะฮะเชลซีของราฟาเบนิเตสนะฮะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ ผมชอบเดมบ้าบานะเพราะว่าตั้งแต่ได้มานี่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เดมบ้าบานี่ก็ถือว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลอีกคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนเวนเกอร์ก็ไม่เอามาค่าตัวก็ไม่แพงด้วยสุดท้ายเขาก็อยู่เชลซีแล้วก็นัดนี้ก็มาเจอกับอาร์เซนอลด้วยผมละเสียวเสียวกลัวเดมบ้าบาเนี่ยนะฮะมันจะมายิงอาร์เซนอลจังเลยนะฮะแน่นอนนะฮะว่าด้วยรูปแบบการเล่นผมว่าก็คงออกมาก้ำกึ่งสูสีแหละนะฮะแล้วก็เล่นในบ้านเชลซีด้วยนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าเชลซีนั้นผมว่าก็คงจะกุมทุกอย่างไว้ในมือไม่ว่าจะตัวผู้เล่นแผนการเล่นแล้วก็รวมไปถึงกองเชียร์ด้วยขณะที่อาร์เซนอลก็เล่นบอลอย่างที่เราเห็นแล้วนะฮะต่อบอลตามช่องเล่นบอลกับพื้นนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ใครมาใหม่หรือเปล่าในช่วงระหว่างนี้เนี่ยนะฮะแต่ก็เดานะว่าไม่ได้ใครหรอกนะฮะซึ่งเจอกับอาร์เซนอลตอนนี้ผมมองว่าเอาจริงๆเนี่ยผมเชียร์อาร์เซนอลแหละก็อยากให้อาร์เซนอลชนะแล้วก็ได้3แต้มนะฮะแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยผมมองว่าได้สัก1แต้มแบ่งแต้มมาจากเชลซีเนี่ยแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะฮะแต่ว่ายังไงซะก็ติดตามกันละกันผมมองว่าอาร์เซนอลสู้ได้นะถ้าจะ นะถ้าจะ เอานะขอชนะกันละกันครับอาร์เซนอลครับ
Sunday Night นะครับวันนี้ก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ถิ่นที่ลีหมิงเคยไปมาแล้วนะครับเชลซีครับเล่นในสแตนฟอร์ดบริดจ์นี่ครับฟอร์มแม้จะแห้งชามน้ำชามราฟาเอลเบนิเตสโดนโหโดนด่านะครับแต่ว่า คนดูก็น้อยลงนะฮะแต่ว่าอาวุธเนี่ยถ้าเรียนแล้วเยอะกว่าอาร์เซนอลนะครับ วันนี้อาร์เซนอลมาเนี่ยแกก็คงไม่เบอะบะเหมือนครั้งที่แล้วที่โดนไล่ออกแล้วครับวันนี้เนี่ยสมันเกอเสมอกันแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอีกคนหนึ่งไปเป็น8 guru ก็เอาหลีหมิงไปด้วยนะฮะขอให้แฟนๆเนี่ยอย่าเล่นการพนันนะครับเพราะว่าเล่นฟุตบอลนอนฟุตบาทนะครับเอาเป็นบอลชุดก็แล้วกันนะฮะแก้เซ็งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับกับ 7 ประจัญบานนะฮะก็ยังอยู่กับแจ็คเล็กเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคู่ครับเชลซีกับอาร์เซนอลถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับเชลซีครับภายใต้การคุมทีมของราฟาเบนิเตสก็น่าสนใจครับที่สำคัญก็คือฟอร์มก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนเดิมครับสำหรับลูกทีมของราฟาบางวันนึกจะชนะก็ชนะขาดเลยนะครับบางวันนึกจะหลุดแพ้ก็แพ้บางวันจะหลุดเสมอก็หลุดเสมออย่างล่าสุดเชลซีก็ทำได้แค่เสมอมานะครับทั้งที่นำคู่ต่อสู้ไปก่อน2-0ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์ก็ยังคงเป็นทีมที่ฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะน่าผิดหวังครับแล้วก็ตกมาจากฤดูกาลก่อนๆพอสมควรด้วยความที่เวนเกอร์ครับอาจจะดูเป็นกุนซือที่ดื้อไปหน่อยครับกับการที่จะเสริมทีมไม่คิดที่จะเสริมทีมด้วยตัวผู้เล่นหลักๆหรือตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์เลยนะครับไปดึงนักเตะดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่ผลงานในฤดูกาลนี้ก็อย่างที่เห็นกันครับทรงๆสุดๆทรงๆสุดๆอยู่เกมนี้มาเจอกับเชลซีความสำคัญมันอยู่ที่อันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับเชลซีคงต้องบอกว่าถามว่ายังมีลุ้นแชมป์อยู่ไหมก็คงมีต้องบอกว่ามีนะครับแต่ว่าอาจจะดูน้อยนิดหน่อยส่วนเวนเกอร์ของอาร์เซนอลเนี่ยก็คงต้องบอกว่าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกคงเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่สุดของอาร์เซนอลนะครับเชลซีของราฟาเกมนี้คงจะต้องเรียกศรัทธากลับคืนมาให้ได้ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยราฟาเองก็ไม่ใช่เป็นที่ต้องการของแฟนบอลเชลซีสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้ราฟาครับถ้าอยากจะยังอยู่ในฐานะผู้จัดการทีมของเชลซีต่อไปให้มันยาวกว่านี้นะครับก็คงจะต้องบอกว่าเก็บชัยชนะนัดนี้ให้ได้ครับเพราะว่าจะทำให้กระแสเนี่ยมันดูลดลงครับเกมนี้ผมมองว่าเชลซีดูดีกว่าในความที่เป็นเจ้าบ้านแต่ในความที่มันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็คงต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสนานแน่นอนอาร์เซนอลคงมาสู้เต็มที่แหละครับแต่ด้วยทีเด็ดที่ขาดทั้งหมดทั้งมวลครับผมมองว่าเชลซีครับน่าจะอาศัยความได้เปรียบเล่นในบ้านแล้วก็บดเอาชนะอาร์เซนอลไปได้แบบสกอร์ไม่ขาดครับผม